พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพระเครื่องเมืองสยามกับผมธัญนพตระกูลโชคดีครับ เรากลับมาพบกันนะครับเป็นประจำแบบนี้นะครับกับ1ชั่วโมงดีๆ ที่เราจะมาเติมเต็มสาระความรู้ในเรื่องราวของพระเครื่องพระบูชาไทยให้กับคุณผู้ชม โดยสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้นำข้อมูลสาระความรู้เหล่านี้นะครับไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการสะสมพระเครื่องพระบูชา หรือว่าเป็นแนวทางในการร่วมกันสืบสานมรดกอันล้ำค่าของพวกเราพุทธศาสนิกชนชาวไทยครับคุณผู้ชมครับมีแฟนๆรายการหลายต่อหลายท่านครับที่ติดต่อมายังรายการของเราตามช่องทางอันหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นจดหมายอีเมลนะครับหรือว่าจะโทรศัพท์มาพูดคุยสายตรงกับทีมงานของเราครับเหมือนกับจดหมายฉบับนี้ครับที่เขียนมาแนะนำข้อมูลให้กับรายการของเรา เพื่อให้รายการของเรานั้นได้มีสิ่งใหม่ๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับจดหมายฉบับนี้นะครับส่งมาจากคุณนพเก้าครับเขียนมาว่าถึงรายการพระเครื่องเมืองสยามสวัสดีครับคุณธัญนพผมชื่อนพเก้าเป็นแฟนรายการพระเครื่องเมืองสยามได้ติดตามชมรายการมานานแล้วล่ะครับโดยเฉพาะในช่วงของการเปรียบเทียบพระแท้พระปลอมและอีกช่วงหนึ่งที่ผมไม่เคยพลาดเลยนั่นคือช่วงเยี่ยมชมตลาดพระหรือว่าช่วงเยี่ยมชมชมรมพระนั่นเองนะครับผมได้รู้จักพระเครื่องต่างๆหลายองค์ที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนในช่วงนี้และเมื่อไม่กี่วันมานี้ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวชมตลาดพระเจดีย์ใหญ่แถวจังหวัดนครปฐมที่นี่น่าสนใจมากครับโดยเฉพาะวัตถุมงคลของหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือหลวงปู่บุญที่เป็นที่นิยมของชาวจังหวัดนครปฐม ผมอยากให้รายการพระเครื่องเมืองสยามมาเยี่ยมชมตลาดพระที่จังหวัดนครปฐมเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมอีกหลายๆท่านได้ทราบถึงพระเครื่องสายจังหวัดนครปฐมครับสุดท้ายนี้ขอให้รายการพระเครื่องเมืองสยามอยู่คู่คนไทยไปนานๆนะครับและนี่คืออีกหนึ่งข้อมูลดีๆนะครับที่เรียกได้ว่าคุณนพเก้าส่งมายังรายการของเราและเมื่อคุณนพเก้าขอมานะครับมีหรือครับที่ทางรายการของเราจะปฏิเสธครับวันนี้ผมจึงพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ครับจังหวัดนครปฐมครับกับบริเวณพระปฐมเจดีย์ครับเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆของจังหวัดนครปฐมครับไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่รอที่จะมอบความรู้ให้กับคุณผู้ชมอยู่ประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับรวมไปถึงเส้นทางที่พวกเขาก้าวเข้ามาสู่วงการพระเครื่องครับและที่สำคัญครับเรื่องราวของพระเกจิดังของจังหวัดนครปฐมที่ผู้เชี่ยวชาญรอที่จะมอบให้ความรู้กับคุณผู้ชมอยู่ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นขอทบทวนความจำกันสักนิดหนึ่งครับรายการของเรานั้นได้เคยนำเสนอเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ดังสายจังหวัดนครปฐมไปหลายองค์แล้วละครับวันนี้เราจะขอทบทวนความจำกันสักนิดหนึ่งนะครับว่ารายการของเรานั้นได้เคยนำเสนอพระเกจิอาจารย์ดังองค์ใดไปบ้างครับเริ่มที่องค์แรกเลยนะครับองค์นี้ถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ดังที่ชาวจังหวัดนครปฐมให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากครับผู้ที่สะสมพระเครื่องในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องมีพระเครื่องของวัดนี้ครับนั่นคือวัดกลางบางแก้วนั่นเองครับและ พระเกจิอาจารย์นะครับที่เราเคยพูดคุยประวัติเรื่องราวของท่านนั่นคือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับและผู้ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในครั้งนั้นนะครับที่มอบความรู้สาระต่างๆให้กับคุณผู้ชมนั่นคือคุณเพ้งนครชัยศรีครับ
มีคนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยขั้นที่
ครับ
3หมอเนี่ยให้กลับไปอยู่บ้านเพื่อที่จะรอความตาย
ครับ
แต่มีญาติเขาเนี่ยคนหนึ่ง ได้เดินทางมาวัดกลางบางแก้ว แล้วมาเช่าเม็ดยาหลวงปู่บุญกลับไป ให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยขั้นที่3เนี่ยทาน
ครับ
ก็หายจากการเป็นโรคมะเร็ง
สำหรับองค์ที่2นะครับที่ทางรายการของเราได้เคยนำเสนอครับองค์นี้ยังคงอยู่ที่วัดกลางบางแก้วครับและถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความผูกพันใกล้ชิดกับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วได้ยินแบบนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะร้องอ๋อกันแล้วใช่ไหมครับนั่นคือหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนั่นเองครับซึ่งท่านมีความเก่งนะครับแล้วก็มี พระเครื่องของท่านนั้นมีพุทธคุณที่ไม่แพ้อาจารย์ของท่านเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นพระเครื่องที่เป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมนักบูชาครับตอนนี้ครับผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วมพูดคุยกับเรานั่นก็คือคุณเต็กบางน้อยนั่นเองครับ สวัสดีครับพี่เต็กครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเราถึงต้องมาพูดคุยเรื่องหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เจือนะ
คือวัดนี้คือวัดแต่ละวัดเนี่ยไม่เหมือนกัน วัดนี้เนี่ยซึ่งเป็นวัดใหญ่แล้วประชาชนในพื้นที่เนี่ยศรัทธาหลวงปู่มากแล้ว
ครับ
คือพอหมดรุ่นหลวงปู่บุญไปแล้ว ก็ยังมีหลวงปู่เพิ่มที่ยังอยู่พอหมดรุ่นหลวงปู่เพิ่มก็ยังมีหลวงปู่เจือคือวัดนี้เนี่ยเขาสืบต่อกันมานะครับผมคือจึงไม่เหมือนวัดอื่น
ครับ
แต่หลวงปู่เพิ่มเนี่ยนอกจากสร้างเบี้ยแก้ก็คือท่านก็สร้างพระขึ้นมาทั้งหมดถึง18รุ่น
สำหรับพระเกจิองค์ต่อไปครับที่ทางรายการของเราได้เคยนำเสนอไปแล้วครับพระองค์นี้ท่านเป็นพระนักพัฒนาเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับแต่ว่าในเรื่องราวของคาถาอาคมนั้นท่านก็มีความเก่งกาจไม่แพ้พระเกจิองค์ใดเลยนะครับมีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งครับจากจังหวัดนครปฐมที่ผมได้เคยพูดคุยมาแล้วบอกว่าในทุกครั้งที่เรากำลังรู้สึกว่าเรากำลังขาดแคลนปัจจัยที่จะไปใช้ทำกิจการอันดีอะไรก็ตามครับเพียงแค่เรียกชื่อท่านเงินก็จะมาครับนั่นคือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนั่นเองครับและผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วมพูดคุยกับเราในครั้งนั้นคือคุณแจ็คนครปฐมครับ ขอเชิญพบกับคุณแจ็คนครปฐมครับสวัสดีครับพี่แจ็คครับ
สวัสดีครับ ที่จังหวัดนครปฐมนี่ถ้าพูดถึงเรื่องพระก็ต้องมีวัดดอนยายหอม วัดกลางบางแก้ว
ครับ
วัดธรรมศาลาและวัดพระนิงแตกที่ว่าหลักๆ ที่ว่าพูดมาต้องมีคือชุดนี้ก่อน
ครับ
แต่ที่ชอบเป็นส่วนตัวเพราะว่าผมคลุกคลีกับวัดดอนยายหอมอยู่แล้วด้วย
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนั้นคือเรื่องราวดีๆนะครับของพระเกจิอาจารย์ดังสายจังหวัดนครปฐมที่ทางรายการของเราได้เคยนำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับแต่ว่าพระเกจิอาจารย์ดังสายจังหวัดนครปฐมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะครับและที่สำคัญครับผู้เชี่ยวชาญ ชาวจังหวัดนครปฐมนะครับที่รอคุณผู้ชมอยู่รอที่จะแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆนะครับในเรื่องราวของเขานะครับตั้งแต่เริ่มต้นสนใจพระเครื่องนะครับก้าวเข้าสู่วงการพระเครื่องได้อย่างไรและทำอย่างไรถึงได้อยู่ในวงการนี้ได้อย่างมีคุณค่าและยาวนานนะครับวันนี้เราจะไปฟังคำตอบเหล่านี้จากปากพวกเขากันเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้จักกับประวัติความเป็นมาของชมรมพระเครื่องจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้รายการของเราได้รับเกียรตินะครับจากแขกรับเชิญคนพิเศษส่วนจะเป็นใครนั้นต้องไปติดตามดูกันเลยครับ วันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครปฐมเขตที่1ครับท่านสสอนุชาสะสมทรัพย์ครับขอต้อนรับท่านนะครับแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจังหวัดนครปฐมครับที่วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันถึงหัวข้อสำคัญนะครับของชมรมแห่งนี้นะครับว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรรวมไปถึงทิศทางต่างๆของชมรมแห่งนี้ครับขอต้อนรับครับท่านสสอนุชาสะสมทรัพย์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ แหมวันนี้นะครับรายการของเรามีแขกรับเชิญมากเป็นพิเศษครับ
ครับ
ท่านครับส่วนใหญ่แล้วพี่น้องประชาชนก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาท่านในบทบาทของนักการเมืองวันนี้นะครับรายการของเราได้รับเกียรติจากท่านที่จะมาร่วมพูดคุยในอีกหนึ่งบทบาทนั่นคือผู้ที่นิยมสะสมพระเครื่อง
ครับ ครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอถามก่อนเลยว่าท่านเริ่มสนใจพระเครื่องได้ยังไงครับ
อ๋อจริงๆในฐานะเราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะ
ครับ
และจังหวัดนครปฐมเนี่ย ต้องบอกว่า เป็นจังหวัดของ ธราวดี ซึ่ง เกี่ยวกับทางศาสนาพุทธเราเนี่ย อาจจะเรียกว่าเป็นปฐมกำเนิด
ครับ
ของศาสนาพุทธเราเพราะฉะนั้นเกจิอาจารย์ต่างๆเนี่ย ในจังหวัดนครปฐมของเราตั้งแต่ดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีมากเหลือเกินนะ
ครับ
มีมากเหลือเกิน แล้วก็โดยเฉพาะคุณพ่อเนี่ย ท่านเป็นคนที่ชอบสะสมพระเครื่อง
ครับ
ตั้งแต่สมัยท่านยังหนุ่มๆอยู่ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน หลายสิ่งหลายอย่างก็ตกทอดมาถึงพวกเราฮะ
ครับ
ครับ
ครับก็คือท่านประเสริฐสะสมทรัพย์
ครับคุณพ่อประเสริฐสะสมทรัพย์ครับ
ครับ ตอนที่คุณพ่อประเสริฐท่านสะสมพระเครื่องนะครับตอนนั้นท่านอายุเท่าไหร่ฮะช่วงที่ท่านได้ติดตามคุณพ่อ
ผมตอน อายุ10 กว่าขวบเนี่ยฮะ
โอ้โหยังเด็กมากเลยนะครับ
จนกระทั่ง 14 15เนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มรู้จักพระเครื่อง เริ่มไปรู้จัก
ครับ
หลวงพ่อน้อยหลวงพ่อเงิน
ครับ
เกจิดังๆของนครปฐมเนี่ย
ครับ
คุณพ่อจะไปพบหมดนะ
อืม
ไปกราบนมัสการไปขอพรท่าน อยู่เสมอๆฮะ
ครับ ครับตอนนั้นในใจท่านชอบพระเครื่องเนี่ยครับหรือว่าเป็นเพราะว่า ติดตามคุณพ่อไปจนกระทั่งรู้สึก ผูกพันไปเองฮะ
ผมว่าเราไปในลักษณะของคนที่ศรัทธาในพระศรัทธาในคำสั่งสอนของท่านนะฮะท่านให้มาสมัยก่อนเนี่ยเรากราบท่านท่านก็ให้พระมาแล้วก็ไปเก็บไว้บนหิ้ง เรายังไม่รู้คุณค่า
ครับ
จนกระทั่งมาสักระยะที่เรา ท่านมรณภาพกันไปเนี่ยเราถึงรู้ว่าของเนี่ยมีคุณค่า เราก็เลยเริ่มเก็บสะสม
ครับ
ที่ของที่มีอยู่ฮะ
ครับตอนนั้นตอนที่ท่านเริ่มเก็บสะสมเนี่ยเก็บสะสมด้วยตัวเองหรือว่าใช้คำแนะนำจากคุณพ่อติดตามคุณพ่อไปด้วยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคำแนะนำจากคุณพ่อ
ครับ
และจากในวงการพระเครื่องของคนรุ่นเก่าๆเนี่ยที่บอกว่าน่าจะเก็บไว้เพราะพระเครื่องเนี่ย ผมว่ามาถึงยุคพวกเราเนี่ย มันบ่งบอกอะไรถึงวัฒนธรรม
ครับ
ในอดีตของแต่ละพื้นที่แต่ละยุคแต่ละสมัยได้
ครับวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ
ของคนในพื้นที่นั้นๆนะ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ พูดถึงบทบาทของท่านกันบ้างดีกว่านะครับที่เป็นนักการเมือง
ครับ
เป็นอีกหนึ่งคำถามซึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะอยากรู้จากเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านบอกว่า ท่านเป็นคนหนึ่งที่ผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของคำสอนของเกจิอาจารย์ต่างๆท่าน
ครับ
ได้นำคำสอนเหล่านี้ไปใช้ในการทำงานบ้างไหมครับ
อันนี้เราใช้กันอยู่แล้วเสมอๆ
ครับ
เพราะการจะเป็นนักการเมืองเนี่ยผมว่ามันต้องเริ่มต้นจากการมีคุณธรรม มีจิตใจที่เป็นกุศล
ครับ
จิตใจที่เผื่อแผ่ที่เราจะต้องดูแลคน เริ่มมาจากความอบอุ่นในครอบครัว
ครับ
และกระจายออกไปสู่ ในธุรกิจของเราจะมีลูกน้องมีบริวารเราก็ดูแลกัน
ครับ
จนกระทั่งไปถึงสังคมข้างนอก มันเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณพ่อคุณแม่ได้สะสมไว้ให้เรา
ครับ
การเผื่อแผ่เป็นสิ่งสำคัญนะ
โอ้ครับผมแหมผมชอบคำพูดที่ท่านพูดว่าการดูแลต้องเริ่มจากในบ้านก่อนอันนี้สำคัญนะครับ
ครับ สำคัญนะตรงนี้
ครับผมครับช่วงนี้ มีเยาวชนหลายๆคนนะครับแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามาสู่วงการพระเครื่องมากขึ้น
อ๋อมากฮะ
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยแม้กระทั่งลูกผมเนี่ย
ครับ
อายุ 14-15 เด็กมัธยมต้นเนี่ยนะฮะ ก็เริ่มเล่นพระเครื่องกันละ
อ๋อครับผมครับ
มีการออกมาเดินดูในตลาด
ครับ
มีการมาปรึกษาเรา
อ๋อ
ส่วนมากเราก็จะ แนะนำ
ครับ
ให้นึกถึงคำสั่งสอนก่อนเป็นหลัก
ครับ
เพราะพระจะดียังไง เราไปใช้ผิดประเภทโดยไม่มีคุณธรรม ไม่เป็นคนดีเนี่ยไร้ประโยชน์ที่จะแฝงพระเครื่องนะ
ครับก็ไม่ต่างอะไรกับจากก้อนดินก้อนหินก้อนหนึ่ง
เราต้องเริ่มจากจิตใจ ถูกต้องฮะ ถูกต้องครับ
ครับ จากที่ลูกของท่านสนใจพระเครื่องเนี่ยนะครับเขาชอบของเขาเองหรือว่าเป็นเพราะว่าเขาผูกพันมาจากท่าน
ครับ ชอบเองฮะแล้วผมเชื่อว่าลูกผมตอนนี้ศึกษาพระเนี่ยได้ดีกว่าผม
ครับ
เพราะเทคโนโลยีต่างๆ
อืมครับ
และนัก ผู้ที่ ดูพระเครื่องได้เก่งจนกระทั่งที่เรียกว่าเซียนพระเครื่องเนี่ย
ครับ
ในจังหวัดนครปฐมอย่างที่นั่งอยู่ข้างหลังผมเนี่ย
ครับ
พวกนี้ชำนาญและศึกษามาตั้งแต่ เด็กๆและลูกผมก็เป็นลูกศิษย์เขาดังนั้นกัน
อ๋อครับ
ที่จะได้ศึกษาของจริงๆ
ครับ
ได้รับคำ แนะนำสั่งสอนแบบของแท้
ครับ
ผมเลยเชื่อว่า จะดูได้ดีกับพวกเราอีกตอนนี้
อ๋อครับท่านได้แอบดูวิธีการศึกษาของเขาไหมครับว่าเด็กสมัยนี้เขามีวิธีการศึกษาพระเครื่องยังไงครับ
ครับ ดูครับเขาดูจากอินเทอร์เน็ตมั่ง
อ๋อครับ
อันไหนที่สงสัยเนี่ยเขาจะมีการวิ่งหาผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
ที่ชำนาญในวงการพระเครื่อง
โอ้ครับ
อย่างก็ เซียนติเซียนอ้วน แล้วก็ หลายๆคนเซียนเม้งพวกเนี่ย
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งเซียนลิ้มพวกเนี่ยเขาจะไปหาหมด มอบตัวเองเป็นลูกศิษย์หมด
โอ้โฮครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าหลัง
ครับผม
ที่ผมเคยสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านส่วนใหญ่นะครับก็จะเกิดจากการที่ต้องหาผู้ที่เชื่อถือได้ผู้ที่รู้จริงเป็นเหมือนอาจารย์ของเรา
ถูกต้องนะ ถูกต้องครับ ครับ
ครับ
แล้วผมว่าเป็นสิ่งที่เหมาะที่สุดที่จะเขาหมกมุ่นอยู่ทางนี้
ครับ
ดีกว่าที่จะไปหมกมุ่นทางอื่น
ครับ
ดีที่สุดนะ
ครับ
แล้วเราจะได้ศึกษาก็จะได้มีการศึกษาวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ
ครับ
ของคนโบราณมาด้วย
ครับท่านครับ ที่จังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีตลาดนัดพระเครื่องใหญ่มากๆเรียกได้ว่าใหญ่เป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศไทยเรา
ถูกต้องนะ
ครับตรงนี้มีพื้นที่ตรงนี้มีมากี่ปีแล้วครับ
โอ้มีมานานแล้วตั้งแต่ผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆสมัยก่อนไม่ได้อยู่ตรงนี้
ครับ
อยู่ตรงลานโพ ตรงนั้นก็ใหญ่พอสมควรละ
อ๋อ ครับ
ท่านได้รับเมตตาจาก ท่านเจ้าคุณพระปริยัติธรรมเวทีเนี่ย ท่านมาให้ทำพื้นที่ตรงนี้
ครับ
จะได้สะดวกอำนวยความสะดวกให้เพราะท่านก็เล็งเห็นถึงความสำคัญ
ครับ
ของพระเครื่องพระบูชา ที่จะให้คนเราสืบทอดต่อ
ครับ พื้นที่ตรงนี้เปิดให้เฉพาะชาวนครปฐมหรือว่าเปิดกว้างทั่วไปเลยครับ
อ๋อเปิดกว้างทั่วๆไปฮะเปิดกว้างทั่วๆไป
ครับหากคุณผู้ชมดูอยู่อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของ ตลาดนัดแห่งนี้นะครับต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรมากฮะเพียงแต่ท่านเจ้าว่าท่านอนุมัติก็จบฮะ
ครับ
เราไม่มีอะไรพิธีรีตองเพียงแต่อยากให้คนเข้าวัด
ครับ ครับ
แล้วก็มาศึกษา พระเครื่องกันนะ
ครับ คือว่าอยากจะมามีมาเปิดร้านที่นี่ก็มาติดต่อที่ทางวัดได้เลย
ครับมาได้เลยฮะ ครับวัดไม่กี่กันเลยฮะ
ครับผมพูดถึงพระเครื่องของท่านบ้างดีกว่าที่ท่านชอบนี่เป็นพระเครื่องสายไหนครับ
ผมจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยนะ สายหลักนครปฐมแน่นอน
ครับ
ผมสะสมมาตั้งแต่ผมเด็กๆ ตั้งแต่หลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่ม
ครับ
ลงมาหลวงพ่อเงิน
ครับ
วัดดอนยายหอม
ครับ
หลวงพ่อน้อยแล้วก็มีเกจิสืบเนื่องมาตลอดจนกระทั่งถึงยุคนี้ก็ยังมีเกจิที่สืบเนื่องต่อมาอีก
ครับ ครับ
เพราะเครื่องนครปฐมไม่มีวันตายครับ
ครับ
ไม่มีวันตายเท่าที่ดูนะ
ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระในพื้นที่นะครับ
ครับเป็นพระพื้นที่
ที่สะสมเป็นหลัก
และมีเกจิมากเหลือเกินที่นครปฐม
ครับผมหากพูดถึงเกจิที่ท่านไปฝากตัวหรือว่าไปพูดคุยไปปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของปัญหาส่วนตัวหรือว่าการทำงานมีหลวงพ่อองค์ไหนไหมครับที่ท่านไปบ่อยที่สุด
ครับ อ๋อ ก็ที่บ่อยๆนะผมเนี่ยจะไปเที่ยวที่วัดกลางบางแก้ว
ครับผม
เพราะว่าที่วัดกลางบางแก้วเนี่ยอยู่อำเภอนครชัยศรีเนี่ย เป็นแหล่งสืบทอดพระเครื่องได้ดี
ครับ
เพราะยังมีพิพิธภัณฑ์ ของหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่ม
ครับ
และเป็นพิพิธภัณฑ์ใหญ่ และพระพิมพ์ของท่านเนี่ย ทุกองค์ ทุกรุ่นทุกพิมพ์จะมีให้เห็นในพิพิธภัณฑ์
ครับ
ผมถึงบอกเป็นแหล่งพระเครื่องที่ใหญ่ที่เราสามารถจะสืบทอดได้ และ พระของท่านเนี่ย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับ
ซึ่งวงการพระเครื่องผมว่าทั่วประเทศนะฮะทุกแผงต้องการหมด
ครับ
อย่างพระเครื่องของท่านเนี่ยเรียกว่าพิมพ์สะดุ้งกลับอย่างเงี้ย
ครับ
นั่งขัดสมาธิแบบสะดุ้งกลับเนี่ย
อ๋อ ครับตัวนี้คือเอกลักษณ์ที่ท่านพูดถึงถูกไหมครับ
ถูกต้องฮะ
ครับผมครับครับ
และมีพิมพ์เจ้าสัว
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นพิมพ์ต้นๆที่ว่าพิมพ์จากวัดกลางบางแก้ว
อืม ครับผมชื่อก็เป็นมงคลด้วยนะครับ
ชื่อก็เป็นมงคล
ครับ
ลีลาหนังตะลุง
ครับ
ผมเคยให้เพื่อน ยืมไปออกรายการของท่านทีหนึ่ง
อ๋อครับ
ซึ่งแต่เผอิญวันนี้ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้มาโชว์เพราะลูกๆเป็นของลูกๆที่เอาไปหมดและนี่ส่วนใหญ่ก็ของลูกๆที่สะสมมาทีหลัง
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อตรงนี้นะครับที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับโอ้โฮคือเรียกได้ว่า
ครับ
คุณผู้ชมครับตื่นตาตื่นใจมากเดี๋ยวอีกสักครู่คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างแน่นอน
ครับ
นะครับตรงนี้คือส่วนหนึ่งที่ลูกของท่านได้สะสมไว้
ครับ
นะครับส่วนใหญ่แล้วเวลาเขาสะสมเนี่ยเขามีแบบมาแบบขอหยิบขอยืมปัจจัยคุณพ่อบ้างไหมครับ
คือจริงๆเนี่ย ตั้งแต่ผมสะสมมาเนี่ยพอลูกเริ่ม
ครับ
สะสมเราก็เริ่มถ่ายทอดให้ลูกที่ลูกอยากได้อะไรก็สมบัติของเขาทั้งนั้นนะ
ครับผม
เราก็เติมเต็มให้เขา
ครับ
ในสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ
ครับก็ถือว่าได้ผล ผมมีลูกชาย4
ครับ
คนก็ชอบเล่นพระเครื่อง4 คน
ทั้ง 4คนเลย
นิยมสะสมนิยมไปดูไปวัดไปอะไรอย่างนี้ตลอดนะ
ครับ ครับอ๋อถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ครับสี่คนที่พูดถึงนี้เขาอายุห่างกันเยอะไหมครับ
ก็ห่างกันคนละ2 ปี2 ปี2 ปีฮะคนโตก็27แล้วก็ไล่กันลงมาตลอดเลยฮะ
ครับผม อ๋อ โอ้โฮก็อยู่ในช่วงเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มวัยรุ่นกันอยู่เลยนะครับหันมาสนใจพระเครื่องแล้ว
ครับครับ สนใจพระเครื่องมากฮะ
ครับผมซึ่งจริงๆผมว่าพระเครื่องเนี่ยนะครับคือเก็บเอาไว้ นอกจากจะเป็นสิริมงคลกับเราแล้วคือนับวันต่อๆไปเนี่ยมูลค่าก็สูงขึ้น
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
นะครับเพราะว่าของดีหายาก
ถูกต้องฮะ
นะครับ
เราไปคิดถึงเกจิอย่างหลวงปู่บุญเนี่ย
ครับ
ท่านไม่มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาเพราะทุกคนถือว่าท่านสำเร็จ
ครับ
ท่านคงไม่กลับมาเกิดแล้ว
ครับ
นะพระเครื่องของท่านก็มีจำนวนจำกัด
ครับ
มีอยู่แค่นั้นน่ะทุกคนก็เสาะแสวงหากัน
ครับ
อย่างหลวงพ่อเงินหลวงพ่อน้อยหลวงปู่นาควัดดอน วัดห้วยจระเข้อย่างเงี้ย
ครับ
พวกนี้เกจิที่ติดอันดับประเทศทั้งนั้น
ครับเมื่อท่านมรณภาพแล้วสิ่งที่ท่านฝากเอาไว้ให้พวกเราก็คือพระเครื่องที่ท่านสร้างขึ้นมา
ก็มีจำนวนจำกัด ถูกต้องนะถูกต้องนะ
นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกันต่อนะครับกับท่านสสอนุชาสะสมทรัพย์ครับพักสักครู่ครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา